วันนี้เราจะมาปูคอนกรีตทางเดินเท้านะครับ พื้นเดิมผมจะเป็นหินนะครับ ก็คือมันเดินแล้วเจ็บ เจ็บเท้านะครับไอ้ตัวเนี้ย หินแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะทำการเปลี่ยนเป็นคอนกรีตทางเดินเท้านะครับ อันที่เราทำเสร็จไปนะครับ วันนี้เราจะมาปูครับผม อันดับแรกเราก็ต้องปรับหน้าดินนะครับ ปรับหน้าดินให้มันได้ที่เราต้องการนะครับ ผมจะเอาเสมอกระเบื้องตัวข้างล่างนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ผมก็เอามาวัดดูว่าจะใช้ปูไปแนวทางไหนนะครับ ครับผม แล้วเราก็เริ่มมาวัดดูว่า เออ ให้ได้ตามขอบตามที่เราต้องการนะครับ เราก็เริ่มปูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเอาจอบปรับหน้าดินก่อนนะครับ อันเนี้ยมันจะละเอียดหน่อยเพราะว่าเราผมเอาเกียงค่อยๆปรับเอานะครับ วางทีละตัวดูครับ หาตัวที่แบบ วางพอดีพอดีอะครับ ทำไปเรื่อยๆอะครับ เราค่อยๆปรับหน้าดินไปเรื่อยๆนะครับ คือผมจะเอาแถวแรกให้มันเสมอกันก่อนนะครับ แล้วแถวสองแถวสามมันค่อยจะได้ง่ายครับ อันนี้แถวแรกเราได้แล้วนะครับ เราจะเริ่มแถวสองแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เราก็ปรับพื้นให้มัน ให้มันได้นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าพื้นไม่ค่อยได้เวลาเหยียบไปมันจะไม่ค่อยทนนะครับ เดี๋ยวแตก เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ค่อยๆปรับไปทีละตัวนะครับ ตัวไหนไม่ได้ผมก็เอาทรายใส่ที่เราปรับ พื้นเมื่อกี้ อันนี้คือตอนที่ทำเสร็จนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้เหยียบหินไม่ได้เจ็บเท้าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นม้านั่ง ตรงนี้ผมไว้แบบนั่งเล่นผูกเปนอนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่มันผมต้องทำไอ้ด้านข้างอีกนิดนึงครับ เพราะว่าไอ้ตัวแผ่นคอนกรีตผมหมดก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามครับ